เริ่มต้นง่ายๆกับตัวละคร SSR ที่เราต้องหา และมาทำความรู้จักตัวละครระดับ SSR ว่ามีตัวละครไหนน่าสนใจกันบ้าง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria Restart นี่คือเกมที่เพื่อนๆจะสามารถเล่นได้แบบข้ามแพลตฟอร์มได้รองรับทุกระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น iOS และ Android cross platform ก็คือเพื่อนๆสามารถเล่นได้บน PC ได้ด้วยนะครับ Etheria Restart เป็นเกมมือถือล่าสุดแนว 3D Turn Based Action RPG ที่จะพาเพื่อนๆดำดิ่งสู่โลกไซเบอร์ ในรูปแบบแฟนตาซี พร้อมสโลแกนสุดเท่ ซึ่งเราในฐานะ Hyperlinker ผู้มีพลังเดินทางข้ามโลกจริง กับโลก Etheria เราจะต้องไขปริศนาต่อสู้กับไวรัสดิจิทัสและรวมทีมเหล่าอนิมัสเพื่อเปลี่ยนโลกอนาคตด้วยมือของเรามาทำความรู้จักเกมกัน โดยเราจะสามารถเลือกตัวละครผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ และเขาก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราเล่นสำหรับรูปแบบการต่อสู้นะครับเราสามารถส่ง unit ได้ตามที่ด่านที่เขากำหนด และแน่นอนก็จะมีในส่วนของการแพ้ทางและชนะทาง จะมีเลเซนเขาจะชนะฮอลโลฮอลโลก็จะชนะออสและดิสออเดอร์กับคอนสแตนต์เขาก็จะชนะกันเองสำหรับธาตุที่ได้เปรียบนะครับเขาก็จะเพิ่ม cri rate 15%เพิ่มผลของ damage อีก 15%และส่วนธาตุที่เสียเปรียบเมื่อทำการต่อต้านหรือโจมตีฝั่งตรงข้าม เขาจะลด cri rate ลง 30%ลดเอฟเฟกต์ ACC ลง 50%ก็การติดสถานะเนี่ยจะยากขึ้น แล้วก็จะมีลด damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นอีก 15%ฉะนั้นการเลือกลงตัวละครให้มีความชนะทางของฝั่งศัตรูหรือ monster นะครับก็จะมีผลต่อการเล่นมาก เราก็ดูของฝั่งตรงข้ามได้เลย จากนั้นเนี่ยก็ทำการเลือกตัวละคร แน่นอนว่าแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีทั้ง sub buff หรือสถานะอื่นๆนะครับเราก็สามารถสังเกตในส่วนของตัวละครพวกนี้ได้ แต่ช่วงแรกอาจจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วเขาก็จะมีระบบ auto ให้เราด้วย รวมถึงเรายังสามารถปรับ speed ความเร็วในการเล่นได้นะครับ แต่ต้องบอกเลยนะว่าตัวเอกเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะว่าเขาสามารถเปิด buff cri ได้ แล้วก็โจมตีลดเกราะของฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากการต่อสู้นะครับ เท่ไหม อัญเชิญฟีนิกซ์นะครับฟาดฟัน และตัวนี้นะครับ สามารถทำการเพิ่มเกจได้ด้วย แล้วก็จะมีตัวฟื้นฟูนะครับ ตัวฮิวดูบอสนะครับ โจมตีเราก็แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตีต่อไปเคาะเข้าไปอีกหนึ่งทีโยน turn แล้วก็โจมตี บอสเสกลูกน้องมาปาหอกไปอีกทีหนึ่งโอ้โห เข้ามาฟัน นี่ฟื้นฟูไปก่อนเลยครับ น้องตัวนี้สามารถทำการฮิลแล้วก็ฟื้นฟูเลือดได้ แต่บอสนี่สับไม่พักเลยนะ ตอนนี้เราติดสถานะลดเกราะนะครับ อัญเชิญหงไฟเข้าไป โจมตี และอันนี้ก็จะเป็น skill heal เดียวนะครับ ตัวเอกนะครับ เปิด buff แล้วก็ทำการจู่โจมเข้าไป บอสเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ HP แต่เขาก็จะมีพวก buff เราสามารถสังเกตพวก debuff หรือ skill ที่ติดได้นะครับ เพิ่มเติมของผลนะเนี่ยสังเกตที่ทั้งตัวละครของเรา หรือทั้งตัวละครของฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการต่อสู้ ยิ่งถ้าเราสามารถจบได้ไวเท่าไหร่ บางด่านก็จะมีเงื่อนไขทำให้เราเนี่ยเก็บดาวได้ง่ายขึ้น และเราก็ยังได้รับของรางวัลนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ด่านก็จะมีทั้งของรางวัลการผ่านด่านครั้งแรก และของรางวัลประจำรวมถึง EP ที่เราได้รับนะครับในการสรุปคะแนน ด่านเขาจะมีตั้งแต่ quest หลักให้เราเนี่ยดำเนินเนื้อเรื่องรู้จักเรื่องราว บางด่านเราอาจจะต้องทำการไขปริศนาเพื่อเก็บกล่อง หรือเราจะได้รับเพชรนะครับมาด้วย ฉะนั้นเพื่อนๆจะได้สนุกแน่นอน และยังมีในส่วนของการท้าทาย อันนี้จะมีทั้งการท้าทายแบบประจำวัน ที่เราสามารถได้รับไอเทมเพิ่มเติมได้ หรือเราจะทำการ drop โมดูล EP วัสดุศักยภาพ และมีการท้าทายแบบจำกัดเวลา ซึ่งเขาก็จะมีการท้าทายต่างๆ มากมายเลยนะครับ ให้เราเนี่ยตะลุยด่านแบบพิเศษ เพื่อที่เราจะได้รับโมดูลระดับขั้นสูง วัตถุดิบในการเพิ่มเลเวลของ skill ตัวเปิดสุ่มระดับสูงก็มี หรืออย่างโรงละครมายา เราสามารถจับคู่เพื่อต่อสู้ได้ มีเอมเบอร์นะครับที่เขาจะให้เราไต่ระดับชั้น เอาชนะศัตรูตามที่เขากำหนด ยิ่งชั้นที่สูงขึ้นของรางวัลดีๆรอปลดล็อกอยู่ หรือจะเป็นในส่วนของการระดมพล จัดทีมสำรวจหลายทีม ประสานงานเพื่อเก็บกวาดพื้นที่ปนเปื้อน จนกระทั่งชนะบอสสุดท้าย และยังมีเงามืดโลกไซเบอร์ เขาก็จะมีบอร์ดประกาศให้เราเนี่ยเลือกต่อสู้ในการท้าทายได้นะครับ หรืออย่างเกมคิวปิดอันนี้เราก็สามารถเล่นแบบมินิเกม ยืนยันตารางในการวาง เพื่อเสริมสร้างสติปัญญา มีการท้าทายหลายขึ้น การที่เรามีตัวละครตรงตามเงื่อนไข ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญ มีเดิมพันชนะ อันนี้เราสามารถทายผลแชมป์ดูข้อมูลของการแข่งขันได้สำคัญจะอยู่ที่สหพันธ์ เราสามารถเลือกสร้างสหพันธ์ หรือจะเข้าร่วมกับคนอื่นๆ แล้วก็ทำการเช็คอิน เพื่อรับของรางวัล ยังมีในส่วนของการท้าทาย ร่วมกันต่อสู้บอสสุดพิเศษ มี quest ประจำสัปดาห์ที่จะทำให้เราได้รับของแบบเยอะมาก ยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีระบบ arena มี arena แบบสัปดาห์ arena เป็น season สุดยอด arena อันนี้จะเปิดตามฤดูกาลและ arena แบบห้าวหาญเราสามารถทำการท้าทายเพื่อเก็บคะแนน ก็จะมีของรางวัลดีๆรอเราอยู่ ทั้งของรายสัปดาห์ของรางวัลในการเพิ่มอันดับถึงยศตามที่เขากำหนด โอ้โหเรียกได้ว่าเพชรก็เยอะแจกก็แยะ ก็แค่ทำการจัดรูปแบบในการต่อสู้ เลือกตัวละครที่เราจะทำการลง จากนั้นก็กดท้าทาย เลือกคู่ต่อสู้ที่เราจะทำการสู้ อันนี้นะครับจะเป็นฉากการต่อสู้ battle นะ เนี่ยเราก็เลือกตัวละครอย่างเช่นผมจะลงตัวนี้นะครับ ลงไป แล้วก็ลงนี่ครับ จากนั้นก็ลงนี่ด้วยโดกิโดกิ auto ได้นะครับ เอ้ยเจอน้องใส่ debuff ไปสักหน่อยนึง ใส่ skill นะครับลด speed ศัตรู แล้วก็พี่หัวแดงของเรานะครับ ดาบปัก เล็ง action ล่วงหน้า แล้วก็โจมตีด้วยนี่แหละครับ อย่างสุดยอด arena เนี่ยจะเป็น arena จับคู่นะครับ เราสามารถจับคู่กับผู้เล่นคนอื่นๆ เพื่อเก็บสะสมคะแนนได้ เพื่อชิงหาความเป็นหนึ่ง บอกเลยว่ามันมากๆอันนี้นะครับ ส่วน arena แบบห้าวหาญก็สนุกไม่แพ้กัน เราจะเป็นผู้รับชม หรือเราจะเล่นเพื่อเก็บสะสม mission หรือของรางวัลในส่วนนี้ได้เหมือนกัน ในส่วนของระบบเกมของตัวละคร ตัวละครเนี่ยเราสามารถทำการอัปเกรดยกระดับเลเวลได้ โดยเขาก็จะมีการ์ดที่มอบ EP แบบนี้นะครับ ก็จะแยกเป็นระดับมีสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีทองนะครับ ซึ่งจะให้ค่า EP แตกต่างกันไปเนี่ยเราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเลเวล เราสามารถทำการใส่โมดูล โมดูลก็เหมือน rune นะครับ เมื่อเราใส่ครบตามเงื่อนไขก็จะเกิดผลของเอฟเฟกของชุดเซตนั้นๆ และเขาก็จะมีความสามารถเฉพาะของออฟด้านบน ส่วนเอฟเฟกด้านล่างเนี่ยเราต้องทำการไปสุ่มเอาว่าเราจะได้อันไหน ซึ่งก็จะมีทั้งออฟ speed ออฟโจมตีออฟ crit rate crit damage อะไรพวกนี้ ฉะนั้นพวกนี้จะเป็นตัวช่วยสำคัญแบบมากๆนะครับ เราก็ควรจะต้องหาใส่ทุกๆตัวนะครับ เราสามารถเลือกบันทึกแบบแผน preset ที่เราจะทำการใช้ แล้วก็ใส่ให้ถูกสาย เพราะอย่างถ้าเป็นตัวละคร sup เราสามารถไปใส่พวกเลือดหรือ SP ให้เกิดผลในส่วนของรูปแบบต่างๆ ได้ และแน่นอนว่าเรายังสามารถทำการอัปเกรดเพื่อเพิ่มระดับเลเวลได้นะครับ แบบนี้ก็โดยใช้เงินเนาะ แน่นอนก็ยังมีในส่วนของการอัพศักยภาพ เป็นการเพิ่มความสามารถของเลเวล skill ถ้าเราอยากให้ skill ที่ 1 มีระดับเลเวล skill สูงขึ้น เราก็ต้องไปหาของมาทำการอัปเกรด เมื่ออัปเกรดถึงในช่วงยกระดับเลเวล เลเวลก็จะเพิ่มผลเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นในด้านนั้นๆ และแน่นอนเราสามารถทำได้แบบนี้ในทุกๆ skill นะครับ รวมถึงการที่เราได้เปิดตัวละครซ้ำมาก่อนหน้านี้ เราก็ยังสามารถอัปเกรดศักยภาพ เพิ่มระดับดาวได้ อันนี้ก็จะเป็นการดึงความสามารถมาให้สุดทางของตัวละครนั้นๆ ถ้าอยากไปให้สุด อยากบวกค่า status อยากได้ความสามารถพื้นฐาน อยากได้อัตรา critical rate crit damage ฉะนั้นเราก็ควรหาตัวละครซ้ำๆมาด้วยนะครับ ในส่วนของ shell เขาจะมี shell เฉพาะที่เราสามารถอัปเกรดเพิ่มพวกค่า status ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น SP ป้องกันโจมตีแล้วก็ speed แน่นอนยิ่งอัปเกรดความสามารถเยอะก็จะดี และเขาจะมีพวกสกง skill ด้วยนะ และเหล่าอนิมัตเนี่ยเขาก็จะมีแยกเป็นสาย มีสายโจมตี สายสนับสนุน สายแท้ง เราก็สามารถสังเกตในส่วนของตัวละครหรือดูพวกผลของ skill ต่างๆ ได้ ว่าตัวนี้ให้ผลอะไรบ้าง มี skill เป็นอย่างไร โจมตีเดี่ยวหรือโจมตีหมู่ ต่อมามาดูในส่วนของการอัญเชิญ ตู้การอัญเชิญของเขาเนี่ยจะมีตู้ถาวรที่เราจะสามารถเปิดสุ่มตัวละครลุ้นได้ตั้งแต่ SSR อนิมัตแบบดั้งเดิม ที่จะเป็นพวก 3 ธาตุหลัก และก็จะมีลุ้น SSR ขั้นสุดเขาก็จะเป็นธาตุแบบพิเศษ แน่นอนโอกาสการได้รับก็จะน้อยกว่า และก็จะมีระดับ SR มีระดับ SR แบบสุดขั้ว SR แบบธรรมดานะครับ แล้วก็ SR แบบขั้นสุด แล้วก็มี SR แบบขั้นสุด รวมถึงยังมีระดับ R อีกด้วย การที่เราจะเปิดได้รับเขาจะมีการันตีให้เราด้วยนะ เราจะได้แบบแน่นอนเลยก็คือ 80 ครั้ง แต่โดยส่วนมากแล้วอาจจะได้ก่อน ตู้ถาวรก็จะใช้ต้นแบบแอนิมาส่วนถ้าตู้สุดขั้ว อันนี้จะเป็นตู้เกี่ยวกับธาตุพิเศษ ก็จะใช้ตั๋วเปิดอีกรูปแบบหนึ่งแน่นอนว่าของพวกนี้เราสามารถทำการหาได้ในร้านค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าอัญเชิญ ร้านค้า arena หรือร้านค้าแอนิมาแต่สำคัญจะอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ SSR ใหม่ล่าสุดความฝันของเงาสว่างไหว เขาจะมีการันตีแอนิมาเฟย่าในการเปิดสุ่มหรือการอัญเชิญ 100 ครั้ง เฟย่าคือ SSR แอนิมาตัวแรกหลังเกมเปิดอย่างเป็นทางการ เธอคือสายควบคุมสนามรบที่สามารถแช่แข็งศัตรูและทำ damage แบบวงกว้างสุดเท่ได้ มีท่าไม้ตายเป็น Zero Bomb จะช่วยให้เราเนี่ยพลิกเกมได้ภายในพริบตา นี่เลยครับความสามารถ level max 50 และเมื่อเราทำการอัปเกรดดาวเต็ม แล้วก็ถ้าเป็น skill damage เดียว เขาก็จะมีผลนะครับ ใส่ debuff ศัตรูได้ และก็มี skill เปิด buff รวมถึงยังมี skill AOE ก็จะมีทั้ง buff เพิ่มพลังโจมตี และก็ทำ damage แบบโหดๆเลย ต้องบอกว่าตัวนี้สุดทางมากๆ และที่สำคัญนะครับ ในการเปิดสุ่มกาชา หรือระบบกาชาของเกม Etheria Restart เขายุติธรรมแบบมากๆ ใช้เพียง 100 คริสตัลต่อการสุ่ม 1 ตัวละครที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้น และเปิดแบบไม่มีระบบ 50-50% ให้ปวดหัว ถ้าเราเปิด 100 ครั้งอะยังไงเราก็จะได้ตัวนี้แน่นอนนะครับเฟย่าตอนนี้ผมมีอยู่ 5 ตั๋ว แล้วก็มีเพชรอยู่ 500 เดี๋ยวเราทำการกดอัญเชิญดูแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมเราสามารถทำการอัญเชิญได้แบบนี้เลยนะฮะ ใส่ดิสไปแล้วก็ลุ้นดูว่าเราจะได้แบบไหน บางทีเราอาจจะเปิดได้ก่อน แต่ถ้าดวงเกลือก็เป็นปกตินะครับ ก็จะมีทั้งคนดวงดีคนดวง น้อยหน่อย <laughs> ประมาณนั้น แต่ อ้าว เปิด 10 ทีก็ออกเลยนะครับ เฟย่าแบบนี้เห็นไหมเอาเรื่องจัดๆนะครับ ก็เขาไม่มีระบบแบบ 50-50 นะ ที่เราต้องมานั่งลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะได้ไม่ได้ แต่นี่คือถ้าเปิดออกปุ๊บเราได้เลยแน่นอนนะครับ เนี่ยสำหรับตัวแรกที่แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดในตู้นี้ ในส่วนของแบบเลือกเป้าหมาย อันนี้ถ้าเราเปิด 40 ครั้ง เขาก็จะการันตีตัวละครที่เราเลือกให้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกตัวไหน แต่จะเป็น 3 ธาตุหลัก ต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีความสามารถแล้วก็เซ็กซี่แบบล้นเหลือล้นหลามมากนะครับ ดูโห ฉากแบบอลังการมาก ลองเข้าไปดูครับนี่เลย แต่ด้วยความที่ว่าเราอาจจะมี damage แล้ว มีตัวคุมเกมแล้ว เราอาจจะเน้นไปทางตัวละคร debuff ได้เหมือนกันนะครับ อย่างคอสเขาจะเป็นตัวที่สามารถขโมยเกจของศัตรูได้ และก็จะมี debuff ลด speed ของศัตรูลงนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งตัว debuff ที่โหดแบบสุดๆ หรือเราจะเน้นไปทางตัวลดเกราะอย่างลาฮูเขาจะมี debuff ลดเกราะถึง 60%นะครับ และก็ยังมี skill AOE ที่จะเพิ่มพลังป้องกันเอาเป็นตัวละครแทงได้ด้วย หรือเราจะเล่นตัวป่วนอย่างตัวนี้ น้องเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้ turn พิเศษ และยังมีพวก skill ที่สามารถลด speed ของศัตรูได้นะครับ มี skill ควบคุมแบบหมู่ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวละคร sup ก็เลือกเป็นมีอาได้ เขาก็จะมีพวก skill ที่สร้างโล่ มีลบล้าง และก็มี heal แบบหมู่ทำให้ทีมของเราเนี่ยยืนแล้วก็ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะการ heal ของเกมนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญมาก ยิ่งถ้าเป็น arena หรือการตีบอสที่มีระยะเวลานานนะครับ เราอาจจะไม่สามารถจบศัตรูได้โดยไว ก็อาจจะต้องอาศัย heal ยื้อ หรือจะเป็นทางตัวละครที่สามารถขโมย buff แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรู อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากนะครับ มีบทบาทใน PP โคตรเยอะเลย แต่ถ้าเป็นตัวนี้เขาจะเป็นตัวละครที่สามารถ buff ทั้งเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม cri damage เอามา boost damage ของทีมได้ดีแบบมากๆด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นต้องขึ้นอยู่กับทีมของเราว่าต้องการตัวไหนแบบไหนนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วผมแนะนำไม่ตัวละครเปิด buff ก็เป็นตัวละคร debuff หรือ healer นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ตัว ตัวนี้ตัวน้องมีอาหรือตัวละครคอส ถ้าเป็นไปได้หาให้ได้นะครับ ทีมของเพื่อนๆก็จะเก่งแบบสุดๆ นี่ก็จะเป็นเกม Etheria Restart หาของฮะตามด่านนะครับ แล้วก็ไปครับ สามารถกดแอบ แล้วก็เคาะไปได้เลย มีเนื้อเรื่องสนุกสนุกนะครับ ให้เราแบบค้นหาแบบนี้ และตะลุยด่านไปต่อนะครับ เพื่อรู้เรื่องราวให้มากขึ้น เราก็สามารถจัดทีมหรืออัปเกรดตัวละครนะครับในระหว่างนี้ได้ แล้วก็ดูที่ map ดูแผนที่นะครับว่าเราเนี่ยต้องไปตรงไหนต่อ ถ้าเพื่อนๆเบื่อเกมที่แค่ต้อง auto click เกมนี้คือทางเลือกของสายวางแผนตัวจริง จัดทีมอย่างโปรวางกลยุทธ์แบบเซียน แล้วมาโชว์ฝีมือบนเวทีโลก Etheria Restart คือจุดเริ่มต้นใหม่ของเกมมือถือแนว RPG ที่เน้นสมองมากกว่า gacha ตอนนี้เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ และเพื่อนๆสามารถรับชมข่าวสารข้อมูลได้ที่ description เลยนะครับ แล้วไปเจอกันในโลก Etheria เปิดให้ทดลองเล่นตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาจนไปถึงวันที่ 19 พฤษภานี้เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆชอบเกมคุณภาพ จัดเต็มแนวคิดไม่เน้น Pay to Win เกมนี้ต้องลอง บอกเลยห้ามพลาดนะครับ มาจัดมาโดนกันได้แล้ว part นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ